สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำเพลงของน้องแอ้มนะครับ ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่น้องแอ้มร้องในเพลงตังหวายไอผู้บ่าวนะครับ ในการถ่ายทำในแต่ละครั้งกว่าจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง กองถ่าย ทีมตัดต่อกว่าจะได้เพลงเพลงหนึ่งสู่สายตาคุณผู้ชม หากแต่แฟนเพลงของน้องแอ้ม ช่วยเชียร์ช่วยเป็นแรงใจ แค่นี้น้องแอ้มก็หายเหนื่อย ทีมงานทุกคนก็จะรู้สึกดีใจที่ได้สร้างผลงานเพลงดีๆ สู่ เอฟ ซี ทุกคนไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะโดนกระแสวิจารณ์มากแค่ไหน แต่ทีมงานก็จะสร้างผลงานให้ดีที่สุดเพื่อทุกคน เพื่อคุณผู้ชม เพื่อคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ